จริงๆก็กดดันครับเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็ในรุ่นก่อนๆมาก็ เหรียญทองเหรียญทองตลอดมาเลยอย่างเงี้ยครับมันก็ เป็นแรงกดดันแต่ก็เหมือนเป็นแรงผลักดันให้เรา เอ่อตั้งใจแล้วก็ คว้าแชมป์ในรอบนี้ด้วยครับ
ありますでしょうか。
あ、外国籍監督少ないですか？あ、いないですか？
はい。
それはやりがいがありますね。あの、選手たち、本当に素晴らしい力を持ってるので、まあ、あの、すべて引き出して成功したいと。まあ、もちろん、あの、大会ですし、えー、トップを目指すことは、宿命だと、使命だと思っていますし、期待に応えなければいけないと思ってはいます。
ยิ่งสำหรับผมผมก็มองไว้ว่ามันให้มันน่ากลัวทุกทีมครับแล้วก็เราจะได้โฟกัสที่ทีมเรา แล้วก็ไม่ประมาท คู่แข่งครับ จริงๆก็กดดันครับเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็ในรุ่นก่อนๆมาก็ เหรียญทองเหรียญทองตลอดมาเลยอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นแรงกดดันแต่ก็เหมือนเป็นแรงผลักดันให้เรา เอ่อตั้งใจแล้วก็ คว้าแชมป์ในรอบนี้ด้วยครับ
ทีนี้เนี่ยซีเกมก็อย่างที่ทราบกันคือมันมันต้องแชมป์สถานเดียว
ครับ ครับ
พี่แบนเองมีการถ่ายทอดเรื่องประสบการณ์หรือว่าพูดคุยให้ให้ผ่อนคลายความกดดันยังไงบ้าง
ก็พยายามให้คำแนะนำแล้วก็แล้วก็บอกกับน้องๆทุกคนว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ที่อะไรอะ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะเพราะว่ามันต้อง แบกรับความกดดันของคนทั้งประเทศในเรื่องของเป้าหมายเดียวก็คือต้องเป็นแชมป์เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในการรับมือก็คือว่าเราต้องเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมมากที่สุดเตรียมจิตใจของเราให้แข็งแกร่งมากที่สุดเพื่อไปรับความกดดันตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ย